อ๋อน้ำโคตรหลายเลยทุกคนเลย นะ โอ้ มายามตรงก่อน ว้าวตัวน้ำแห้งเลยนะ
เอาอันนี้ นี่คือจำตาเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยามบาทหนึ่งทุกคนเลยว้าวตัว หัวใดอยู่ ปลาขมุนปลาซิวกุ้ง อืม ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีตอนเช้าๆมันเลยกะตอนเช้ามันเลยกะที่ได้โอไฮโอนาคือเก่าทุกคนเลย เออมันนี้ก็ฝนตกลิ้นตกตาเมื่อวานนี่ ฝนกะเมื่อคืนนี่ก็มืดคืนเมื่อเช้านี่ก็ ตอนนี้ก็โอกแปดโมงละยังบ่เช้าอยู่ฝนนะ เมื่อเช้านี้ตกตกแห้งผู้น้ำเริ่มมามาก เฮาสิได้ไปหน้าไปหาเลี้ยงงู เลี้ยงควายนี่แหละมื้อนี้คันน้ำลายเขาสิเชื่อโต้งนำ ไป หน้ากันแล้วเมื่อวานนี้ทุกคนเลยมื้อนี้ว่าจะไปซอยไม่เท่า กะ คนไหนพักมือก่อนมือนึงมืออื่นจะไป ไปเลี้ยงงู เลี้ยงควายมื้อนี้ เสื้อโตงคือสิได้ทุกคนเลยมื้อนี้น้ำลาย
ไปน้ำได้หน่อย
ฝนตกลิ้นแยะๆมื้อนี้กะ ขึ้นบ่เฮ้ย อ๋อน้ำโคตรหลายเลยทุกคนเลย นะ โอ้ ตัวมันตกแห้ง โอ้ ว่าฝนตกแห้งเลยทุกคนเลย ตกมันมือมันคืน ทางไปหน้ากับน้ำออกแกงทุกคนเอ้ยมันนี่ ถือว่าฝนตกแห้งหลาย ตกแต่เมื่อคืนนี่แต่เมื่อวานนี่ ป่านนี้ยังบ่เศร้าอยู่ ยังดีแต่เฮาแล้วหน้าเลย เพราะนั้นแหละไปนี่ก็เลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่ งูควายไปแล้วก็ล้ามไว้ เออ ช่วงคนไทยโหทุกคนเลย ยามนี่ก็เจ้าไอ้โหอ้อมงูอ้อมควายส่วนหลายนะ คนก็ ยังฟอยฟอยมาอยู่แต่บ่คาดมิดมื้อนี้นะ น้ำห้วยถือว่าหลายเลย ทางไปหน้าแล้วทุกคนนะโอ้ยลำบากเลย ลิฟรถกลิฟรถกลิฟ อ๋อตัวนี้แห้งโคตรน้ำไหลทึดๆมาอยู่นี่ ปอ สายน้ำนี่ตกหน้าเขาพูดได้เลย น้ำโทมเลยหน้าเขามันนี่นะโอ้ โอ้ มืดฝนไม้เลยพวกทางใต้พวก ทางพีปัจเจจะฟางอยู่ โอ้หอดหน้าเลยทุกคนเลยน้ำถึงมือลูดน้ำโทมมาเลยโอ้ป้าตัว เห็นปลายเข้าน้อยเดียว มันนี้สิเอาจิ๊บไปลง ไปใส่จิ๊บนั่นทุกคนเลยมันนี้นะ พอได้ยาม ตัวน้ำลายเลยมันนี้นะโอ้ เริ่มมามาก มาฮอดแล้วก็เอางูควายออกก่อนทุกคนเลย งูควายออกยาจะได้ไปกลางจิบมื้อนี้นะ โอ้ถือว่าน้ำไหลมื้อนี้นะ พูดนะทุนทุนทุนอยู่ เด็กกลางโต้งพยายามทุกคนเลย ป่าทรงนี้ก็แม่นป่าลงหรือป่าเที่ยว ป่าเที่ยวลิ้นน้ำไหล จะได้อันไปเอาโต้งลงเอาควายออกก่อน ตะเวนก็สวายแล้วบัดนี้นะ โอ้เก้าโมงแล้วบ่จัก โง่ควายปล่อยเลยโง่ควายก็ สบายทุกคนเลย โหเขาออมมาเลย แถวนี้ สอบแต่มันบนเนาะเท่านั้นแหละ ยังดีเขามีเฟิงให้กินปีนี้นะ เฟิงก็เอาพยางมุงโหลงมาในเปยมาเลย มีท่านได้สักสีมุงทุกคนเลยพูดนะเปยมาเลยแถวนั้นก็เฮ็ดอ้อ นี่ตัวนี้โต่งน้ำผลกิน พอเต็มเลย ใสงามขนาดเลยโอ้ โอ้ควายอ้อยากมาหา เสื้อโต่งก็ทุกคนเลยเสื้อโต่งไหว พอได้หยาบนะ พอน้ำลายเลยทุกคนเลยจะกลางได้ยังเพิ่ พูดนะ น้ำทึนทึนทึนเลย เออตัวน้ำลายเลย มันนี้นะ โอ้เสือโตกได้จะคักเลยนี่นะ โอ้น้ำสัตว์ น้ำไม่แห้งไปเลยทุกคนเลยเขาลงข้างหน้ามันก็ได้ โอ้ไว้คอตัวนึงไปเลย มาเถอะพิษมันเลยกว่า โอ้ยมาล้างเลยเตะ
ล้างซิ
อืม ค่ะครับ บาดกลางเรียบร้อยทุกคนเลย จะได้มายาม น้ำซัดที่แห้งไปเลยยืนก็ได้อยู่ข้างหน้ามันก็ถือว่าได้อยู่ ไปจะได้มายามมันทุกคนเดียว
หนึ่ง
นี่
มีปลา
ถือว่าน้ำท่วมไหนี่พอดีอยู่ไหนี่เห็ดปลายข้าวปลออยู่ไหนี่แหละ ป้าแถวนี้ ลวดเลย พอตกแต่เมื่อคืนนี่ทุกคนเลย เมื่อวานนี่ก็ตกอยู่บีแห้งไปเลย เมื่อคืนนี่แหละแห้งแน่ พูดนะ โทมเลยแถวนั้นนะ จิบเฮาชื่อพูดแหละ มาพักผ่อนน้อยนึงกะ พยายามโต้งทุกคนเลยไม่ได้น้อยแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮาไปเลาะไปหายามโต้งก่อนบัดนี้ ไปไปรู้ดำเดียวว่ามันสิมานพี่เลยนะ ถือคู่ข้างในแล้วไปเจอ นี่ก็ไปนำไปอีกสองโต เมื่อเช้านี่ฝนตก แห้งๆทุกคนเลยตอนนี้ก็แดดแล้วได้ แดดแดด บางเธอก็แดดบางเธอก็มืดผลผุทางพุ่นมืดผลครึ้มครึ้มมาอยู่ นำมาเลยทุกคนเลย นำมาลายเลย เมื่อเช้านี่ยังมีลายไปเลย เพราะว่าฝนตกเสานี่ น้ำโคกเลยมาน้ำแดงๆนี่นะ เออตัว จิบกระลิบเลย เสาในไหนี่เห็นอยู่ปลายเขาบันนี้ลิบเลย โอ้ มายามตรงก่อน ว้าวตัวน้ำแห้งเลยนะ เอ้า โอ้ ลายเลย
หมุนมาละ น้ำประคอเขาดื้อ
พอกัน โอ้ยคนนี่มันก็ มัดตักไปเลย
กระเล่าอันนี้ นี่คือจำตาเนียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตบแป๊ดหนึ่งอ่ะ ถืออยู่ได้ทุกคนเลยนี่ปลาคอกะ โอ้ โอ้มานอยู่มานอยู่ถ้าไปเอากลางแต่เมื่อคืนนี่นะแห้งใดนี่นะ อันนี้พัดเสานี่เอามากลางนะ เอาไป พอได้กินตอนเถงทุกคนเลย ถือว่ามานอยู่ยาบาทหนึ่ง น้ำกำลังมา ผูกท้องฟ้ากะมืดครึมครึมมาอยู่ ขันกลางคืนนะถือกว่านี้ น้ำสีแดงๆนี่น้ำไหลมาตะโคกพูดอะไรนี่นะ ทางกันเฮาขึ้นป่าพูดเลยทุกคนเลยน้ำไหลมาตั้งแต่ผู้ บัดช่างแต้มผู้น้ำสายนี่ถือว่ายาวเลย ตัวนี้สายห้วยหอยเขาเจ้าว่าหองนะ ยาวขึ้นพูนแคมบัดช่างแต้มพูดแหละ ไหอิตาดอนห้วยกุมกินพูดไหลลงมาพี่มดเลย แถวทางเข้ามานะกะสายห้วยไม่ร้อนนะกะไหลมาตกเดี๋ยวนี้ ถือว่ามาโฮมอยู่หน้าเฮานี่ มันทันมาคักกันนี่นะมันมาคักนี่คันนานี่ลวดเลยมีเห็นเลยคันนานี่นะ ไหนี่ก็ถั่วโทมหมด ตัวนี้มันทันมาคักเปลินนี่นะ
อ๋อบุญเขาอยากให้มัน
ดูผู้กามืดคึมคึมมาอยู่ทุกคนเลยทางพี่ประแดดแต่บันนี้ได้ ทางนี้ทางเหนือตะเวนออกแล้วแดด มาทางใต้พี่พัด ผู้มืดคึมคึมมา อืมยาบาทหนึ่งทุกคนเลยว่าตัว หัวได้อยู่ ปลาขมุนปลาซิวกุ้ง อืม จะได้เขาจะพยายามอีก ตัวนี้มาเลอะไว้แล้วก็โคไซไว้แล้วก็ พยายามอีบานนาก็ยังมาเห็นอยู่ให้กินเลย ปลามีแม้นปลาลงอันนี้นะปลาเที่ยวเที่ยวดินน้ำไหล เพราะว่าฝนตกแห้งละ ถือทุกคนได้เสื้อจิ๊บก็ถือพอได้กินนะ อยู่หน้าเฮานี่ก็ถือว่าปลาหลายเติบ มันขึ้นมาแต่โหยใหญ่ผู้แหละแต่ไตผู้แหละแต่ซี่ อยู่หน้าเฮานี่ก็ถือว่ายังมีเมดปลานะปลาซิวปลาคอปลานั่นก็ถือว่ายังหลายอยู่
อืมขี้มัน
โหไว้ไซไว้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ใส่แล้วโคแล้วทุกคนเลย ปลากระเดิดปลาคอน้อย กุ้งแน่ ปลาซิวปลาขมุนโอ้ย จะได้หาเบอร์ตองมก จะได้หาประยามมีทุกคนเลยยามบ้านนี้แล้วก็มาหามกปลา เลิกปูเลิกปลาแล้วแล้วก็ไปหายามตรงอีกก่อนทุกคนเลย ยามบ้านที่สองบัดนี้นะ ที่นี่ไปยามเลยกระถือหลายเติบ น้ำก็ยังมีลงอยู่ได้ผู้ ยังแดงจะคืงจะคืงมาอยู่น้ำมาแต่โคกปุ่นนี่นะ ปอถ้าพูดลืมมามาบน้ำนะ หน้าเขาเจ้าผู้เขาเจ้าท่านดำตัวนั้นนะ ปอน้ำยังไม่เลยลงเลยนะเริ่มมามาบอยู่ อืม บัดนี้ถือบ่หลายปานใดทุกคนเลย ปลาดุกกระทือ ปลาดุกน้อย โอ้ปลาซิวตัวใหญ่ขนาดเลย โอ้ปลาดุกกระถือได้ทุกคนเลยนี่ ปลาดุกน้อยโอ้ แกงใส่มะอึคักขนาดเลยเห็นนะ มาเลือกปลาก่อนทุกคนเลย พยายามโต้งสองบาท ได้อยู่ประมาณโทยนี่ ตัวนั้นบาทก่อนนะโคแล้วเลย ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่หายอยู่นาเขากะ หากินตามธรรมชาติทุกคนเลย ช่วงนี้ฝนตกก็ถือว่าพอได้กินหน่อไม้ก็ออกหลายเลยช่วงนี้นะ มาดังไผ่คิดอยู่คิดกินก่อน ตอนนี้ก็ถิงแล้วทุกคนได้สิบสองโมงแล้ว เอามาที่บ้านก็สวายเกือบแล้วมันนี่ เพราะว่าฝนตกลัดเสาเมื่อเสาร์นี่จะได้มาสวาย ประมาณเก้าโมงแล้วมาฮอดพี่ อืมวันนี้มาเฮ็ดเมนูแกงทุกคนนะ แกงปลา ใส่ยอนหมกโบก เตยอนหมกโบกก็เอามาเลยโอจิไข่พร้อม มาตัดเจียวซื้อแกงก็ทุกคนเลย
อืม พ่อมันน้ำฉันเนาะ
อืม
ซื้อหลายที่สุด
เสื้อน้ำลายบิเซบเสื้อน้ำจังหน่อยเอา แกงเสียยนมกบุกมันนี่ โอ้พริกหนาวก็ตอนนี้ เพชรชนหลายมันจะล่นทุกคนเลยฝนตกลงหลายฝนบ่ได้เลย
มันจะไปหุ้มกกมันหุ้มจัก
พ่อบอกจะนี่
เออโอ้ยเพชรโพดได้
เชื่อโบกออกมาเลย
มาคัน โอ้โอ้โอ้ อืม
หมอฝดยังป่าลงทุกคนเลย
สู้ขาอยู่ที่นี้
แล้วหายแล้วนานแล้วก็มาเลี้ยงควายเลี้ยงโง่ ยามโต่งกินตามธรรมชาติโป สบายทุกคนเลย มันแดดก่อนจะเข้าป่าสูงนี่ก็ฝนตกลิ้นอยู่ ถือว่า ทีมงานก็ท่านแล้วหน้าเขาบวาดเพื่อก็ท่านแล้วหน้าอยู่ สาวชีท่าเพื่อนก็ ยังหน้าโคกไปเลยเป็นแล้วแต่ หน้าบ้าน เออเลอะมุกไงเมื่อกินแมลง ตัวนี้หมกเชื้อเพลิงตู้เขียว ได้เบอร์ตองมา หมกเอาตัวนี้ แกงซ้ำ พอกินดูเลยตัวนี้หมกเมื่อกินแมลงจะน้อยพยายามอีกประมาณดนๆก่อนบัดนี้ ทีนี้พิถือไปเลย ถือว่าน้ำลงอีกประมาณ ครึ่งปะจิบนั่นๆถือว่าถือได้ปลาตะเก่าใช่ไหมเดี๋ยวนี้น้ำลายแล้วถือว่าพิถือ ถือกับวิลายไปเลยนะ อืมฝนแล้วมอก็ถูกเลยปลาลงบาดนี้ พาเลิกแกงแต่ตัวใหญ่ๆตัวน้อยๆก็มกไว้เมื่อกินแมลง เออคือเลยชุกแล้วทุกคนเลย ปงหม้อตักแกงกินข้าวตอนนี้ก็ โหเคยจะบ่ายโมงแล้วได้
ที่หลังโอ้คำ ค่ะ
ปลาตก แกงปลาสุดยอดเลย ปลาซิวตัวใหญ่ทั้งหมดเลย ปลาคือปลาซิวอยู่ด่านนี่ ปลามามาทุกคน กินข้าวทิ้งน้ำเดียว แกงปลาใส่ยอดหมกโบบ
อืม
ยามนี้หากเป็นได้กินยอดมันจะน้อยเดือดสิบเดือดสิบเอ็ดนี่ก็สิได้กินมะมันหมกโบบนะ ถือว่าลายเลยอยู่โซนมันเฮา มันเกิดทุกคนเลย หมดคันนะหมดติบข้าวกะ
ห้อยหมดตังก็หมด
อืม ปลาปลาตัวใหญ่เลย ปลาแม่ไข่ทุกคนในยามนี้นะ ปีประมาณเดือน เก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด ลงในป่านะ ปีนี้เขาจะหาโตงใหม่มาเจอโตงตัวนี้มันขาดแล้วทุกคนเลย
อืม
เออกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็มกปลาไว้ทุกคนเลย หมกเชื่อผักอีตูเขียวนี่นะ เบอร์ตอง หมกแขวนเลย อืมตอนนี้ก็ได้ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยวันนี้ ฝนตกลัดเสามาเมื่อเสานี่ก็ถือว่าฝนตกแห้งโจกโจกโจก ฝนจากเช้าแล้วดอกเฮามาเมื่อเช้านี่นะ มาแล้วก็ ซื้อตูงบ่ได้ ป่า ยามตูงทุกคนเลยยามสองบ้านนึงก็พอกิน อืม มามื้อนี้ก็มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายหน้าก็เฮาดำแล้วแล้วเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายแหละ หาอยู่หากินนำ ปลาเสือตูงมื้อนี้ถือว่า ได้หลายเติบตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงคลิปนี้คลิปหน้าพอได้ไม่ขอบใจที่ติดตามแล้วครับชม